สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะบีก็พาทุกคนนะคะ มากินสุกี้ค่ะ ทุกคนอยู่ที่ ห้วยขวางนะคะ ตรงข้างๆศาลพระพิฆเนศนะคะ เดินจากศาลพระพิฆเนศมาประมาณ 20 เมตรเท่านั้นอะไม่ไกลนะคะ อยู่ขวามือเลยนะคะ ฝั่งเดียวกับ ศาลพระพิฆเนศเลยนะคะ ชื่อร้านว่า Happy Suki นะคะ วันนี้เรามากินเป็นวันที่แบบว่า พิเศษมาก เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะกทมจะล็อกดาวน์อีกแล้ว ฮะ ทุกคนเราแบบว่าพี่เจ้าของร้านคือโอดมากว่า แม่งจะล็อกอะไรนักหนาวะ วันนี้ก็มากับหมวย ไม่เห็นหมวยหมวยแสงตกมากนะคะ เพราะว่าบีใช้กล้องมือถือถ่ายนะ โอเค เดี๋ยวบีจะสลับให้ดูนะคะว่า นี่นะ เราก็เลือกเป็นน้ำซุปดำนะคะ เป็นน้ำซุปชาบู แล้วก็ น้ำซุป เขาเรียกน้ำซุปอะไรนะ หม่าล่านะคะเรียกไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็ นี่นะคะ เป็นน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มเขาอร่อยมาก แล้วเขาก็ให้เยอะมาก ดูสิ ทุกคนแล้วพี่เจ้าของร้านเขาแบบ เหลือใจ เขาเหลือใจเขาบอกว่ากินให้เจ๊งไปเลยค่ะ นะ แล้วก็มีน้ำนะคะ ก็เป็นบุฟเฟ่ราคา 199 บาท แต่ว่าทานไม่หมดเขาปรับนะทุกคนมาก็ต้องทานให้หมดเนาะ แล้วก็มีเนี่ยเมนูเขามีเยอะมาก บีขอแนะนำหมูสไลด์นะคะ สามชั้นสไลด์ แล้วก็กุ้งสดนะคะ ตับหมู สดมากนะคะ นี่น้ำซุปเขานะคะ ก็จะมีหม่าล่า ซาเตซุปใสนะคะ อันนี้เนาะ มีน้ำซุปกิมจิ แต่ว่าไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่านะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูตอนอาหารมากันดีกว่าค่ะ ต้องลุกขึ้นใช่ไหม นี่นะคะ เราก็แบบได้มาแล้วเนาะ คือทุกอย่างที่เนี่ยสดมากนะคะ กุ้งเอย สันคอ เนาะ สามชั้นหรือเปล่าอันนี้ ไม่แน่ใจ สันคอนะคะ มีเบคอน มีปลาหมึกนะคะ ของน้องสาว มีบะหมี่ ทุกอย่างแบบสดมาก ผักก็สดนะคะ น้ำจิ้มคือแบบเด็ดมาก ทุกคนต้องมาลองนะคะ แฮปปี้สุกี้ค่ะ โอเค อันนี้คือเรากินหมดแล้วนะคะ เกลี้ยงมาก เหลือนิดหน่อยนะคะ โอเคก็อร่อยมากนะคะเพื่อนๆ ที่นี่ก็คือ Happy Suki นะคะ ตรงห้วยขวางเนาะ ใครยังไม่เคยมาก็มาลองได้นะคะ แต่ก็อาจจะอีกสัก 30 วันเนาะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่บีถ่ายทำนะคะ วันที่ 27 มิถุนา ซึ่งกทม.ก็ประกาศล็อกดาวน์นะคะ <laughs> สำเนียงนิดนึง ล็อกดาวน์ค่ะทุกคนคะ โอ๊ย มันจะใช้เกมนี้ล็อกไปถึงไหนนะคะ โอเค เอาเป็นว่า ที่นี่อร่อยมาก ต้องมาซ้ำ เพราะว่าบีมาทานที่นี่กับน้องสาวอ่ะ กี่รอบแล้วนะหมวย 4-5 รอบแล้วอ่ะ หมวยบอกนะคะ ก็มากันได้นะคะ ดูดิมันไม่มีคนแล้วอ่ะทุกคน อร่อยมากนะคะ มาก็อย่าลืมมาลองแล้วกันเนาะ ได้ข่าวว่าเขาจะขาย Delivery ด้วยนะคะ ก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ วันนี้ผมบีก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันเพิ่งสระผมอ่ะ แล้วก็ไม่ได้หนีบ ดู โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปไหว้พระต่อนะคะ ขอให้ <laughs> รอดพ้นจากโควิด ใช่ไหม เดี๋ยวอะไร
น้องได้ทำงานเลยไหมเนี่ยโอ้ยทำไม ทำไมไฟมันมืดแบบนี้อ่ะฮะ
ไหนลองบอกดิว่าได้รับผลกระทบยังไงบ้าง
อะไรเหรอ
ผลกระทบจากเนี่ยการล็อกดาวน์เนี่ย
อ๋อการล็อกดาวน์เหรอพี่พูดเป็นอ่ะทำไงอ่ะการล็อกดาวน์ตอนเนี้ยถึง
มันแย่ไหม มันแย่มากไหม
แย่มากแล้วก็วันนี้ถึงวันที่28ใช่ไหมล็อกครั้งหนึ่งแล้วก็ สิ้นเดือนเดือนหน้าอีกทีหนึ่งก็ตายหาแล้วดีเนาะ
เออนั่นแหละแน่เนาะ
เออน้องเอาน้ำดื่มเลยครับกี้หวยหรือ
เอา น้ำเปล่าค่ะ
ไม่เอากี้หวยเติมได้เรื่อยๆ25 บาท ตายตายแล้วโควิดแล้ว
เอาน้ำเปล่า
ปีนี้ วันนี้กินให้มันเจ๊งไปในร้านในข้างหนึ่งเลยนะกินให้มันเลย
ทุกคนกินให้มันเจ๋งไปเลยนะคะ
เลย
ก็เป็นความในใจนะของพี่เจ้าของร้านนะคะ ที่สุกี้ที่บีมาทานในวันนี้นะทุกคน คือเราแบบนัดกับหมวยใช่ไหมว่าเราอ่ะจะมากิน
ไฟของเราก็มืดมืดเลยอ่ะ
ใช่ปะ เราจะมากินจริงๆอ่ะเราจะมาอีกทีอาทิตย์หน้าใช่ไหม แต่ว่าวันนี้คือวันที่ 27 ซึ่งประกาศล็อกดาวน์เมื่อคืนตีหนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันประกาศอะไรยังไงใช่ไหม
กล้องน้องมืดมืดหรือว่าไฟพี่มืดมืด
กล้องมันเหลืองอ่ะพี่มันติดเหลืองใช่ใช่
กล้องมันเหลืองใช่ไหม
เนี่ยก็เป็นความจากใจนะคะของผู้ประกอบการเนาะ
อ๋อไม่มีอะไรแจ้
ก็เดี๋ยวจะมากินสุกี้นะคะ ทุกคน วันนี้ไม่ใช้กล้องมือถือถ่ายนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ ไม่มีคนเลยดูสิ ดูที่ร้านสิคะ ไม่มีเลย มีบีแล้วก็มีอีกโต๊ะหนึ่ง